ก็การครับอยู่กับผมเจ้าไก่เกมก็ไอพีผมจะมา cast เกม ไอเกมไม่ใช่ cast เกมดิ สุ่มกาชาปอง นะครับสุ่มกาชาปอง ไม่ใช่ สุ่มกาชาปอง ว่า แต่ผมอยากได้ผมแดง นะครับ ผมอยากได้ไอ้ผมแดงนะครับ แล้วผมก็แบบ ไม่รู้จะได้เหี้ยอะไรสัก ดาบก็ได้นะ ผมแดง จบก่อนส่วนนี้ก่อนผมแดงนี่เอาผมแดง ผมแดงไม่ใช่แทงคูดนะไอ้สัตว์ ผมแดงผมแดงผมแดง ผมแดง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 ไอสัตว์ไม่ได้อีก ผมแดงผมแดง ผมแดง ผมแดง โอ้ย อะไรวะเนี่ย ธนู ระดับสับ3ดาว โอเคก็ยังดีเว้ย เอามาสู่ใหม่ ก็ยังดีอ่ะก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไม่เคยสูบได้
ซูมไม้ซูมไม้ ผมแดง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 
No fucking
ผมแดงดีวะ ไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่ใช่อันเดิมอ่ะ
ว่าไอสัตว์ไม่แดง
ไม่ใช่อันเดิมเป็นระดับ3ดาว มึงเอาผมแดงมาให้กูดิวะ มึงจะเป็นอะไรไปวะ เป็นสาธุก่อน สาธุก่อนให้ลูกช้างได้ผมแดง ธาตุไฟมีธาตุไฟตัวเดียวเองเป็นธนูผมไม่ถนัดธนู นี่ผมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นี่ระดับ5ดาวระดับ5ดาวผมแดงคือระดับ5ดาว <laughs> ผมแดงคือระดับ5ดาว ส่งมาเร็ว โอ้ยเหี้ย ผมแดงผมแดงผมแดง1 ในล้านเว้ย อะไรวะ <laughs> ไอ้สัส กูไม่สุ่มแล้ว เดี๋ยวผมร้อยมันจะมีที่ซื้อไอ้นี่อยู่ลูกแก้วเดี๋ยวผมจะซื้อให้ครบ10 อันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาสุ่ม โอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มนะครับ กดดีแค่ 7K กดตรงนี้คือการซื้อ พวกอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์การเรียนนะอย่างมั่ว นี่คือต้องเติมนะครับนี่คือต้องเติมหมดแต่ผม ไม่เป็นคนชอบเติม นี่คือตรงนี้ซื้อได้ครับผม ตรงนี้ก็ซื้อได้ผมมีเยอะเนี่ยแต่ผมไม่ซื้อ เก็บไว้กาชาปองไว้ โอเค ไปล่ามอนเตอร์ก่อนดีกว่า สุ่มกาชาปองไปเดียว มิกาเอาระดับม่วงๆไว้แค่ โกนหมดโกนหมด ที่ต้องเอาอย่างนี้เพราะ ดูแบบนี้ เคยเห็นปีศาจว่าอย่าไปตี monster ดีกว่า
ตบปากตัวเองด้วย
ตี monster แต่ monster เอาให้จอฟ้าแตกเลย
ตบปากตัวเอง300ทีดิ
ตี monster ตี monster แป๊บเดียว มาสุ่มกาชาปองไงแป๊บ สุ่มกาชาปองเสร็จ แล้วก็มาตี monster ปีนก่อนอุ้ยเฮียปีนซิกแซก
โอ้มืออะไรมันกัดขาเนี่ย
ปีนซิกแซก
มดอะไรเนี่ย
มันปีนซิกแซกนะท่านผู้ชมเมื่อกี้มันปีนซิกแซก
เนี่ยข้างหลังเนี่ยเออ อะไร
ระดับกี่ดาว
เนี่ยตรงซอกเนี่ย
ระดับ2ดาว
ขาเนี่ย ตรงข้างหลังเนี่ย
แป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บเดียวมันจะตายเราเลเวลเยอะกว่าเราเลเวล20
ซอกเนี่ย ไม่ใช่มือกว้างขาตั้งขึ้น
นี่เลยเก็บนี่เก็บ
ตรงข้างหลังเอาขามือใกล้ๆดีชี้ให้ นี่ตรงซอกที่มือจับ ข้างบนนี่มันจับจี้จี้อยู่เนี่ย
นี่เหรอ
เออตรงนั้นอ่ะเออ
แหม
ไอ้สัตว์
แต่พี่เอา เอาอะไรไง
มันแตก
มันนุ่มงี้ไง
เปล่า
ไอ้สัตว์
เนี่ยตรงนี้เหรอ
อย่าหากูเป็นตุ๊ดแต๋วนะอย่าเซนเซอร์อย่าเซนเซอร์
ไม่ต่อตรงแผลลงไป ต่อตรงแผลลงไม่รู้จักตีกูเหรอเออ
นี่เหรอ
กูจะกดตรงไหนวะ
มันไม่มีนะ
กูกัดจี้จี้อยู่
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
มันจะทำ
เดี๋ยวสุ่มกระชับปองใหม่
ลงกัด มือ เดี๋ยว เอาขาวไว้
นี่อะไรวะ
ที่
เนี่ย
ไม่ก็ไม่รู้
เจ้า
เฮ้ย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 
เนี่ย
ไอ้ กูแค่สงสัยกูไม่ได้จะเติม
เอาไว้ตรงมือ
เนี่ยยังไม่มาเนี่ย
นี่ผมไม่ได้จะเติมนะผมแค่สงสัยมันคือเหี้ยอะไร
ตรงเนี้ย
แค่สงสัยไม่เป็นไรหรอก
มันก็ไม่มีอะไรนะ
ตาจี้จี้อยู่
อย่าส่งว่ะอย่าส่ง
เอาสิ
เอา
กำลัง ไม่รู้ ไม่รู้จัก
เอาไว้ตัว
มีเวลาเนี่ยคงเนี่ยมันมีอยู่
อยากได้ผมแดงไอ้เหี้ยทำไมมันไม่ได้วะ
ตรงเดียว ที่กระตุ่มลงไป
งั้นลองส่งนี้แล้วกัน
ต่อกระตุ่มลงไป
ตัวไหนก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ไอ้ตัวนี้ก็ได้
ตรงไหน
ไอ้ตัวธาตุไฟก็ได้ในระดับ
น่าอยู่ข้าง
5 ดาวเหมือนกัน
ข้างนี้ข้างเนี้ย
ก็ส่งไปเลยพี่น้องไง
ข้างเนี้ยต่อกระตุ่มลงไปอ่ะ
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งก็พอละ
ที่หลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
จู จูจูจูปัง นี่คือสีฟ้าตลอดเลยเหรอ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ต่อกระตุ่มเนี่ย
เราด้ามเดิมด้วยนะ
เนี่ย
ไม่สมแล้วขี้เกียจแล้ว
ก็ไม่ใช่เนี่ย
ผมไม่รู้มันเพิ่มป่ะ ทำไมวะ นี่คือไม้เนี่ยมันเป็นไปที่ พูดแล้วดัง
เจ็บปะ
นี่ลองพูดแบบปกติเห็นไหมพูดปกติมันจะไม่ได้ยิน
นี่เนี่ยเอาขามา
โอเคมันจะไม่ได้ยินไง
เนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้
เฮียคือลองดูดีกว่ามันเพิ่มไหม
เนี่ย
เออ
เฮ้ยเพิ่มด้วยว่ะ เนี่ยถ้าเราสุ่มกาชาปองเนี่ยมันจะเพิ่ม
เป็นแผล ผมไม่ได้ที่จริง
เอ็ดจมูกไง เนี่ยพอกูมีสองพอกูมีเนี่ยมันมีสองดาวไง
หายาย
แพ่งซื้อไม่ได้
ได้เลย โอ้โหทำอย่าง
อุปกรณ์การเรียนนะครับพี่น้องเลยส่งไม้เดี๋ยวค่อยซื้อมีตัง ขอส่งไม้ขอส่งไม้ ขอเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วมันไม่ค้างอย่างงี้วะ
ไม่รู้สิเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นหน้าทีมนะให้เห็นหน้าทีมงานอย่าเซ็นเซอร์อย่าเซ็นเซอร์
ไปเชื่อไอ้สัตว์เนี่ย
ส่งใหม่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ส่งไปแล้วไม่เอาหรอกขี้เกียจส่งไปแล้วได้ตัวละครนี้ ขอตัวไหนก็ได้ไอตัวนี้ก็ได้ไอนี่ก็ได้ไหนก็ได้ ผมไม่เอาตัวนี้นะไม่เอาตัวที่ถือดาบอะ เร็วแล้วฟังเสียงฟังเสียง ไม่มีเสียงเลย เฮ้ยสีม่วงเหรอ <laughs> ไม่มีสีม่วง ได้อะไร กูก็มีแล้วกูมีแล้วดาบเนี่ย เอามาเอามาเอามา ขอให้ได้ขอให้ได้ ขอไอตัวนี้ขอไอตัวนี้ตัวนี้ไอตัวผงฟ้าๆน่ะขอไอตัวนั้นแหละ ไอผงฟ้า หรือเอาใต้ไฟก็ได้ขอไฟขอไฟ แล้ว เฮ้ยสีไรโอ้สีฟ้าอีกแกสีฟ้าอีกแก ทำไมวันนั้นกูโชคดีวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ดาบเดิมอีกแล้ว ยาจากกวักแก เซนเซอร์ยับมาครั้งเนี้ยเซนเซอร์แบบนิ้วกลางยับมา ไปดูก่อนว่าเพิ่มไหม มันแล้วมันจะแจกดาวนั่นไงที่เป็น ไอ้ค่าตอบไอ้ไม่ใช่ค่าตอบแทนที่เราสุ่มเกลือไง ค่าตอบแทนที่เราจะสุ่มเกลือ มันจะ เห็นไหมมันจะเพิ่มให้เนี่ย จาก60กลายเป็น90นะครับ ค่าตอบแทนการสุ่มเกลือ เป็นไงล่ะเฟียวเงาะไหมล่ะ ใครเกลือนี่ กูนี่เป็นหนึ่งในความเกลือ เกลือ เกลือเกลือเกลือ เดี๋ยวผมสุ่มเดี๋ยวค่อยสุ่มนี่ สุ่มใหม่สุ่มใหม่เอาให้หมดไปเลย <laughs> หมดตูดกันกันนี้ <laughs> ไม่เกลือไม่เกลือ เกลือไม่เกลือไม่เกลือสีไฟครับ มันไม่สีม่วงไงมันไม่ใช่ไง กระบองมีแล้วเนี่ยมัน ระดับ3ดาว ก็ยังดีกว่าได้1ดาว2ดาวอ่ะ ไม่ตกเอ็ก หมดแล้วหมดแล้วมันติดก่อน หมดแล้วสาธุเคยได้ แล้ว ประจักรวาลเลสวน มันจะสีฟ้าไปถึงไหนวะ ได้อันเดิมวันนี้เกลือ เกลือเลยพี่น้องเลย เนี่ยทำไมมันไม่เหมือนสองตัวเนี่ย ไอเนี่ยกูสุ่มได้1ครั้งได้เลย ไอนี่กูสุ่มได้1ครั้งได้เลย อันอื่นไม่ได้ จำเถอะ พาร์ทหน้า ไป <laughs> ไปเฮียจบแล้วแมว พาร์ทหน้าค่อยสุ่มใหม่ วันที่เขาเจอกัน